หมอเตือน หลังอายุ เจ็ดสิบ ถ้าไม่กินโปรตีนแบบนี้ กล้ามเนื้อจะอ่อนแรงเร็วมาก
เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมยิ่งเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แรงมันหายไปไหนหมด วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับเรื่องนี้กัน กับ แปด สุดยอดอาหารที่จะช่วยดึงพละกำลังของเราให้กลับมาฟิตปั๋งอีกครั้ง ฟังแล้วอาจจะตกใจกันเลยใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยนะ ว่าตัวการที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่อายุที่เพิ่มขึ้น แต่กลับเป็นอาหารสามมื้อที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆบั่นทอนร่างกายเราไปทีละนิดๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แล้วเราจะแก้เกมนี้ยังไงดี ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ อาการพวกนี้นะครับไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาที่เราต้องก้มหน้ายอมรับนะ แต่มันคือเสียงตะโกนจากกล้ามเนื้อของเราครับ ที่กำลังบอกว่า ฉันหิว ใช่แล้วครับ มันกำลังหิวโหยสารอาหารที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือโปรตีน ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ ขอชวนคุยกันนิดนึง ปีนี้ทุกท่านอายุเท่าไหร่กันแล้วครับ ลองพิมพ์อายุของตัวเองลงในช่องแสดงความคิดเห็นหน่อยสิครับ แล้วถ้าใครที่รู้สึกว่า โห แค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว หรือว่ายกของไม่ค่อยไหวเหมือนแต่ก่อน ลองพิมพ์เลขหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นให้ผมดูหน่อยนะครับ เราจะได้รู้ว่ามีเพื่อนๆที่รู้สึกเหมือนกันอยู่ตรงนี้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะเดินทางไปด้วยกันเลย ตั้งแต่การทำความเข้าใจสัญญาณเตือนต่างๆ ไปจนถึงทางออกที่ชัดเจนมากๆ นั่นก็คืออาหาร แปด อย่างพร้อมตารางเมนูที่เอาไปทำตามได้เลยทันที เพื่อให้ทุกท่านกลับมาแข็งแรงมีแรงเหมือนเดิมครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ความอ่อนแรงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติของวัยนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า ร่างกายกำลังขาดโปรตีน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างกล้ามเนื้อครับ โอ้โห แล้วตัวเลขล่าสุดนี่น่าตกใจมากเลยนะครับ เขามีข้อมูลออกมาเลยว่า ผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ ที่ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับ กับมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของร่างกายเรา กราฟนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลยครับว่าแค่ สิบ ปีนะ จากอายุ เจ็ดสิบ ไป แปดสิบ เนี่ย มวลกล้ามเนื้อเรามันหายไปได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยพูดง่ายก็คือตอนอายุ เจ็ดสิบ อาจจะยังยกของ ห้า กิโลได้สบายๆ แต่พอ แปดสิบ ปุ๊บ แค่ สอง กิโลก็อาจจะยกไม่ขึ้นแล้ว แต่นี้ไม่ใช่ทางตันนะครับ มันมีทางแก้ และเราจะมาดูกันในหัวข้อถัดไปนี่แหละครับ เอาละครับมาถึงทางออกกันแล้วนะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มโปรตีนที่ย่อยง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ จากพืชและทะเลกันก่อนเลย กลุ่มนี้จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ อย่างแรกเลย เต้าหู้ หรือที่ผมเรียกว่า ยักษ์ใหญ่ใจดีครับ มีเรื่องเล่าของคุณลุงสมศักดิ์อายุ แปดสิบ ปี ท่านเคยผอมมาก เดินก็ไม่ค่อยจะมั่นคงเลยครับ แต่พอท่านเปลี่ยนมากินเต้าหู้ทุกวันเลยนะ ทั้งแกงจืด ทั้งน้ำเต้าหู้ รู้ไหมครับว่าแค่ สาม เดือนเอง ท่านกลับมาแข็งแรงเดินปลอหิ้วของจากตลาดได้สบายๆเลย ก็เพราะว่าในเต้าหู้แค่ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยมีโปรตีนคุณภาพดีๆ ตั้ง แปด กรัมแน่ แล้วที่เด็ดที่สุดคือมันนิ่ม ย่อยง่ายมาก เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องฟันหรือระบบย่อยอาหารมากๆเลยครับ ต่อมาคือข้าวฟ่างครับ อย่างคุณตาบุญมีวัย เจ็ดสิบสอง ที่เคยขึ้นบันไดไปชั้น ห้า เนี่ย ต้องพักตั้ง สาม รอบเนี่ย แต่พอท่านเปลี่ยนมากินข้าวฟ่างต้มใส่ไข่เป็นอาหารเช้าทุกวัน แค่ สาม เดือนเหมือนกันครับ ท่านสามารถเดินขึ้นรวดเดียวถึงเลย จุดที่น่าสนใจมากๆ คือในข้าวฟ่างมีแมกนีเซียมสูงครับ ซึ่งมันจำเป็นต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการปวดน่องแล้วก็ตะคริวที่ผู้สูงอายุเป็นกันบ่อยๆได้ดีมากๆเลย หลายคนอาจจะมองว่ากุ้งราคาแพง แต่จริง ๆ แล้วคุ้มค่านะครับ อย่างเรื่องของคุณป้ามาลีจากสงขลาที่เคยผอมซีดไม่มีแรงเลย พอท่านเริ่มทานกุ้งต้มสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ผ่านไปแค่ สอง เดือนเอง ร่างกายกลับมากระฉับกระเฉงเลยครับ เพราะในกุ้ง หนึ่งร้อย กรัมมีโปรตีนสูงถึง สิบเก้า กรัม แล้วก็ยังมีสารที่ชื่อว่าแอสตาแซนทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม ช่วยลดการอักเสบของข้อเข่าและหลังได้ดีมากๆครับ ปลากระพงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดอาหารทะเลเลยครับ เนื้อนุ่มก้างน้อย และใน หนึ่งร้อย กรัมนะ มีโปรตีนสูงปรี๊ดถึง ยี่สิบสอง กรัม แต่ที่สำคัญมากๆ ในปลากระพงเลยก็คือโอเมก้า สาม ครับ เป็นไขมันดีที่ช่วยให้เลือดเราไหลเวียนสะดวกขึ้น ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แถมยังบำรุงสมองชะลอความจำเสื่อมได้อีกด้วยนะ อย่างคุณลุงประเสริฐที่เคยร่างกายทรุดโทรมจนยกของไม่ไหว พอหันมากินปลานึ่งสัปดาห์ละสองครั้ง แค่ครึ่งปีครับ ท่านกลับมาแข็งแรงจนไปเดินตลาดเองได้เลย มาดูกันต่อที่กลุ่มหนึ่งครับ เป็นโปรตีนที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย หลายท่านอาจจะกังวลเรื่องเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วนะ ถ้าเราเลือกให้ถูกส่วนมันคือขุมทรัพย์ของสารอาหารเลยล่ะ ที่จะช่วยให้เรากลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง หัวใจสำคัญที่สุดคือต้องเลือกส่วนให้ถูกครับ นั่นก็คือเนื้อสันในหมู ส่วนนี้ไขมันน้อยมากๆเลยครับ แต่โปรตีนสูงถึง ยี่สิบสาม กรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย อย่างคุณยายสมศรีที่เคยปวดเข่าเรื้อรัง พอเริ่มทานสันในหมูต้มหรือผัดสัปดาห์ละ สาม ครั้ง อาการปวดลดลงเยอะเลยครับ เพราะในเนื้อหมูมีทั้งวิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยสร้างพลังงาน แล้วก็มีสังกะสีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยครับ การเลือกอาหารหลักก็สำคัญไม่แพ้กันนะ บะหมี่บักหวีดนี่เป็นตัวเลือกที่ฉลาดกว่าข้าวขาวเยอะเลยครับ ใน หนึ่ง ชามมีโปรตีนต้อง แปดถึงสิบ กรัม แล้วก็มีดัชนีน้ำตาลต่ำ อย่างคุณลุงอำลาที่เป็นเบาหวานอยู่ พอท่านเปลี่ยนมากินบะหมี่บักหวีดแทนข้าวขาวครึ่งหนึ่ง ระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมได้ดีขึ้นเยอะเลย ที่สำคัญคือในบัควีตมีสารที่ชื่อรูทีนครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้หลอดเลือดเราแข็งแรงขึ้น ป้องกันโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานได้ด้วย และนี่คือราชาแห่งโปรตีนอย่างแท้จริงครับ อกไก่ หนึ่งร้อย กรัม ให้โปรตีนสูงที่สุดถึง สามสิบ กรัม แต่สิ่งที่พิเศษสุดๆ เลยนะ คือกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีนครับ เจ้านี้แหละเปรียบเสมือนสวิตช์ที่คอยเปิดการสร้างกล้ามเนื้อของเราเลย มันจะส่งสัญญาณให้ร่างกายเริ่มสร้างกล้ามเนื้อใหม่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและฟื้นตัวเร็วขึ้น อย่างคุณป้าจินดาที่เคยป่วยง่ายมากๆ พอเริ่มทานอกไก่ตุ๋นตลอดหน้าหนาว ปรากฏว่าปีนั้นท่านไม่เป็นหวัดเลยสักครั้ง แถมยังมีแรงเดินคล่องแคล่วขึ้นด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าควรกินอะไร ต่อไปเราจะมาดูเคล็ดลับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ควรกินอย่างไรนี่แหละครับ คือกลยุทธ์ที่จะทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากอาหารดีๆ เหล่านี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่ใช่การกินอะไรอย่างเดียวซ้ำๆ แต่คือการกินแบบผสมผสานครับ การสลับหมุนเวียนอาหารเหล่านี้ไปเรื่อยๆ จะทำให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และทำงานร่วมกันได้ดีที่สุด ก็เหมือนกับทีมฟุตบอลแหละครับ ต้องมีผู้เล่นหลายตำแหน่งถึงจะชนะได้ ร่างกายเราก็เหมือนกัน ทีนี้คำถามคือ แล้วเราต้องกินโปรตีนเยอะแค่ไหนล่ะ ถึงจะพอ เอางี้ครับ มีสูตรคำนวณง่าย ๆ เลยนะ คือน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ให้คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง ครับ สมมุตินะครับว่าน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เท่ากับว่าเราต้องการโปรตีนวันละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมนั่นเอง ถ้าให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ก็อาจจะเป็นมื้อกลางวันมีปลากระพงชิ้นหนึ่ง มื้อเย็นมีแกงจืดเต้าหู้ แล้วก็อาจจะมีไข่ต้มสักสองฟองระหว่างวัน แค่นี้ก็เกือบครบแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย และนี่คือส่วนที่ทุกคนเอาไปใช้ได้จริงทันทีครับ เรามาดูกันเลยว่าจะเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาจัดเป็นตารางอาหารใน หนึ่ง สัปดาห์ได้ยังไง เพื่อให้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้เลย นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการกินแบบผสมผสาน จะเห็นเลยว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยมีการสลับหมุนเวียนโปรตีนจากทุกแหล่งเลย ทั้งพืช ทะเลเนื้อสัตว์ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนจริง ๆ อย่างคุณยายจันที่ทำตามตารางแบบนี้ ท่านบอกว่าตอนนี้สามารถดูแลตัวเองทำกับข้าวกินเองได้ทุกวัน ไม่ต้องรบกวนลูกหลานเลย แต่ที่สำคัญคือตารางนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ทุกท่านสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ตามความชอบแล้วก็ความสะดวกของแต่ละคนได้เลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันเลย เพื่อที่จะได้นำไปปรับใช้ แล้วดึงพละกำลังของเรากลับมาอีกครั้งครับ นี่คือ ห้า ข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ หนึ่ง. อาการอ่อนแรงเกิดจากกล้ามเนื้อเราขาดโปรตีนนะ ไม่ใช่เพราะแก่ สอง. กินโปรตีนให้พอดี คือ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว สาม. กินให้หลากหลายสลับสลับกันไป สี่. เน้นการปรุงอาหารด้วยวิธีนึ่ง ต้มหรือตุ๋น และข้อสุดท้ายข้อ ห้า ทำอย่างสม่ำเสมอครับ แล้วพละกำลังจะกลับมาแน่นอน คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ ในบรรดาอาหารทั้ง แปด อย่างที่เราคุยกันมาเนี่ย ปกติแล้วทานอะไรกันบ่อยที่สุดครับ ลองมาแบ่งปันกันในช่องแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับจำไว้นะครับว่าหลังอายุ เจ็ดสิบ เนี่ย กล้ามเนื้อไม่ได้แก่ แต่มันแค่กำลังหิวเท่านั้นเอง แค่เราทานให้ถูกต้อง พละกำลังก็จะกลับคืนมาได้แน่นอนครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
หยุดพึ่งไข่อย่างเดียว โปรตีนที่ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ พอร์ตใช้สร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่า
เคยรู้สึกไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้แค่จะลุกจากเก้าอี้สักตัว มันถึงได้ยากขึ้น หรือว่าเดินขึ้นบันไดแค่ไม่กี่ขั้นก็เริ่มเหนื่อยแล้ว อาการแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนจากร่างกายว่า มวลกล้ามเนื้อของเรากำลังค่อยๆ หายไป ซึ่งพอหลังอายุ เจ็ดสิบ เนี่ย เรื่องนี้อันตรายมากนะครับ เพราะมันอาจนำไปสู่การล้มที่เปลี่ยนชีวิตเราไปเลยก็ได้ แต่แต่มีข่าวดีครับ เราฟื้นมันกลับมาได้นะ ด้วยอาหารที่หาง่ายกว่าที่คิด แล้วจะบอกว่าบางอย่างเนี่ยดีกว่าไข่ซะอีกครับ ใช่เลยครับ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ย ก็เหมือนกับเรามีเกราะป้องกันตัวที่ดีที่สุดติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยฮะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความฟิตนะ แต่มันคือการรักษาอิสระในการใช้ชีวิตของเรา ไม่ต้องคอยพึ่งพาลูกหลาน แล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันการล้ม ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลย แล้วถ้าใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่พอดี ลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยได้ไหมครับ ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้ว หรือกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ อย่างเช่น ลุกนั่งลำบาก มือไม่ค่อยมีแรง เราจะได้มาเรียนรู้แล้วก็หาทางออกดีๆ ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงต้นตอของปัญหานี้กันหน่อยดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ แรงของเรามันถึงหายไปเงียบๆแบบนี้ ตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบ ปีนี่ ฟังดูน่าตกใจ แต่มันคือเรื่องจริงเลยนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้บางที การเดินไปตลาดแถวบ้านมันรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิม หรือการลุกการนั่งมันเริ่มไม่ค่อยมั่นคง ซึ่งในทางการแพทย์เขาเรียกภาวะนี้ว่าซาโคพีเนียครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ภาวะกล้ามเนื้อสลายตามวัยนั่นเอง แต่จุดที่ผมอยากจะย้ำที่สุดเลยนะครับ คืออยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่ความผิดหรือความอ่อนแอของใครทั้งนั้นเลยครับ มันการเป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามธรรมชาติ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราสามารถชะลอและฟื้นฟูให้มันดีขึ้นได้ ด้วยการกินที่ถูกต้องครับ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยค่ะ เราจะมานับถอยหลังกันจากอันดับ แปด ไปสู่อันดับ หนึ่ง กับสุดยอดอาหารที่หาซื้อง่ายมากๆ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้จริง ๆ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่อันดับ แปด เลยครับ ข้าวกล้อง คือถึงแม้โปรตีนอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่เขามีแมกนีเซียมที่ช่วยลดอาการเป็นตะคริวได้ดีมาก แล้วก็มีไฟเบอร์ที่ช่วยให้เรามีแรงทำอะไรได้นานๆ ไม่หมดแรงง่ายๆ เหมาะมากที่จะทำเป็นข้าวต้มร้อนๆ หรือทานคู่กับกับข้าวรสไม่จัด แต่สำหรับท่านที่เป็นเบาหวาน ก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเรื่องปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับ มาถึงอันดับ เจ็ด อาจจะแปลกใจกันนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือพาสต้าหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวบางชนิดครับ พวกนี้ให้โปรตีนสูงกว่าข้าวอีกนะ แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลย อย่างเมนูง่ายๆที่แนะนำก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องปริมาณแป้งกับพวกซอสที่หวานจัด โดยเฉพาะท่านที่ต้องคุมน้ำตาลนะครับ มาถึงกลุ่มอาหารทะเลกันบ้างครับ อันดับที่ หก หอยเชลล์โอ้โห อันนี้โปรตีนสูงมาก แถมเนื้อยังนุ่ม เคี้ยวง่าย เหมาะกับผู้สูงวัยจริง ๆ ครับ โอเมก้า สาม ในหอยเชลล์เนี่ยยังช่วยลดการอักเสบตามข้อได้ดีด้วยนะ ลองเอาไปนึ่งกับกระเทียม หรือว่าใส่ในแกงจืดก็อร่อยแถมมีประโยชน์มากครับ แต่แน่นอนสำหรับท่านที่แพ้อาหารทะเลก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ อันดับที่ ห้า คือกุ้งครับ โปรตีนสูงไม่แพ้กันเลย แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เด็ดมากๆ ชื่อว่าแอสตาแซนทิน ตัวนี้จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกายเราได้ดีเลยครับ เมนูอย่างกุ้งอบวุ้นเส้น หรือต้มยำกุ้งแบบน้ำใส ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ แต่มีข้อควรระวังสำคัญนิดนึง คือท่านที่มีคอเลสเตอรอลสูง หรือเป็นโรคเกาต์ควรจะทานในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ปรึกษาคุณหมอก่อนก็จะดีที่สุดครับ โอ้โห อันดับที่ สี่ นี่สุดยอดมากครับ ปลาทิลาเพีย หรือก็คือปลานิลบ้านเรานี่แหละครับ โปรตีนสูงมาก แถมราคาไม่แพง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเขาอุดมไปด้วยลิวซีนครับ ซึ่งเจ้าลิวซีนเนี่ยมันเหมือนเป็นสวิตช์ที่คอยเปิดกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายเราเลย เนื้อปลาก็นุ่ม นุ่มย่อยง่าย เหมาะกับเมนูปลาทอดกระเทียม หรือปลานึ่งซีอิ๊ว เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ กลับมาที่เนื้อบนบกกันบ้างครับ อันดับ สาม คือ สันในหมูครับ เป็นส่วนที่ไขมันน้อยที่สุดของหมูเลยนะ แต่ให้โปรตีนสูงปรี๊ดเทียบเท่าปลาทิลาเพียเลยทีเดียว เขายังมีวิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น เหมาะมากๆที่จะเอาไปทำเมนูหมูตุ๋นยาจีน หรือว่าผัดกับผักต่างๆ โดยใช้ไฟอ่อนๆครับ มาถึงอันดับ สอง กันแล้วครับ อกไก่งวง คือนอกเหนือจากโปรตีนจะสูงมาก ไขมันต่ำมากแล้วเนี่ย จุดเด่นของเขาเลยคือสารที่ชื่อว่าทริปโตเฟนครับ ที่จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ซึ่งช่วงเวลาที่เราหลับสนิทนี่แหละครับ มันคือเวลาทองที่ร่างกายจะซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่เลยนะ ดังนั้นอกไก่งวงก็เลยเหมือนกับว่าช่วยทั้งสร้างและซ่อมไปพร้อม ๆ กันเลยครับ และแล้วอันดับที่หนึ่งก็คือ อกไก่นั่นเองครับ นี่คือราชาแห่งโปรตีนเพื่อการสร้างกล้ามเนื้ออย่างแท้จริงเลย ให้โปรตีนสูงที่สุด และที่สำคัญคือมีลิวซีนเข้มข้นที่สุดทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์การสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเลยครับ แถมยังย่อยง่าย ปรุงอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มน้ำปลา แกงจืด หรือจะฉีกใส่สลัด ก็อร่อยและมีประโยชน์สุดๆ ครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่ามีวัตถุดิบชั้นดีอะไรอยู่ในมือบ้าง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าจะเอาของดีเหล่านี้มาจัดเป็นมื้ออาหารในแต่ละวัน ยังไงให้ได้ผลดีที่สุด หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือการกระจายโปรตีนไปในทุกๆ มื้อครับ ไม่ควรอัดกินทั้งหมดในมื้อเดียว เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีวัตถุดิบไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ตลอดทั้งวันเลย และที่สำคัญมากๆอีกอย่างก็คือ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้น แต่สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอเรื่องปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเคลียร์ความเข้าใจผิดบางอย่างที่อาจจะเป็นอุปสรรคขวางไม่ให้เราดูแลกล้ามเนื้อได้เต็มที่กันดีกว่าครับ ความเชื่อที่ว่า โอ๊ย อายุเยอะแล้ว สร้างกล้ามเนื้อไม่ได้หรอก อันนี้ไม่จริงเลยนะครับ ร่างกายเราซ่อมแซมตัวเองได้เสมอครับ และอีกเรื่องที่คนกังวลกันมากคือ กินโปรตีนสูงๆ แล้วเดี๋ยวไตจะพัง คือสำหรับคนที่มีไตปกติ การกินโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยปลอดภัยครับ แต่แต่สำหรับท่านที่มีโรคไตอยู่แล้ว อันนี้จำเป็นมากๆที่จะต้องปรึกษาคุณหมออย่างเคร่งครัดเลยนะครับ โภชนาการอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะครับ มันเหมือนเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของสมการ ต้องมีอีกครึ่งหนึ่งมาประกอบคู่กัน นั่นก็คือการเคลื่อนไหวอย่างปลอดภัยครับ ไม่จำเป็นต้องไปยกน้ำหนักอะไรหนักๆเลยนะครับ แค่การค่อยๆ ลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ช้าๆ โดยมีที่จับคอยพยุง หรือแค่การเดินแกว่งแขนอยู่ในบ้าน นี่ก็เป็นการส่งสัญญาณให้กล้ามเนื้อทำงานร่วมกับโปรตีนที่เรากินเข้าไป ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ แต่ย้ำว่าต้องทำช้าๆนะครับ แล้วก็ระวังอาการเวียนศีรษะด้วย เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันมีเป้าหมายเดียวกันครับ นี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ เป้าหมายสูงสุดของการดูแลกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ให้ไปยกของหนักๆได้นะ แต่เพื่อให้เราสามารถเดินเหินได้อย่างมั่นคง ลุกนั่งได้คล่องแคล่ว และใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยตัวเอง อย่างมีความสุขและมีศักดิ์ศรีครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ ผมขออนุญาตย้ำเตือนเป็นพิเศษสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคไตเรื้อรัง โรคเกาต์ หรือมีไขมันในเลือดสูงมากๆ ควรจะปรึกษาคุณหมอประจำตัว หรือนักกำหนดอาหารก่อนเสมอนะครับ เพื่อวางแผนการกินโปรตีนในปริมาณที่ปลอดภัย และเหมาะสมกับร่างกายของแต่ละท่านจริง ๆ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ อยากชวนทุกท่านมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้ว และอยากจะเริ่มเพิ่มอาหารอันดับไหนเป็นอย่างแรกลงในมื้ออาหาร หรือถ้าท่านไหนพร้อมที่จะเริ่มกระจายโปรตีนทั้งวัน ลองพิมพ์เลขหนึ่งมาได้เลยครับ การเริ่มต้นเล็กๆ น้อยๆในวันนี้ คือก้าวที่สำคัญมากๆ สู่สุขภาพที่แข็งแรงในวันข้างหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงครับ